ผอง ปูปลาหอย
กุ้งน้อยเนือง
นอง จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรา
นั้นไซร้
ได้ทำทารุณ ด้วยกายและใจ ฝากไว้
เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ
อย่ามี
เวรกรรม อินทราเทวา อินทราพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์ พระ
จันทร์
พระอังคารพุธนั้น พระพฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงทั้ง
ชาย 12 ราศี
ทั้ง
พระการเท่ากับบาลทั้งสี่ พระนาคี กินรา เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิง
ทั้งชาย จงอนุโมทนา
รับเอา
กุศลผลบุญนี้นา
ทั้งพระสุธา
คงคาวารี ชื่อว่าเขตใจ
ขอจงอย่าได้
ไปบังเกิดมี
ความยาก
อย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี
คฤหบ
ดี มนตรีพยา ราชภพ ขอให้ประสบ
ผลมี
ปัญญา เดชะกุศล
ขอให้พ้น
อสุรา ขอให้ตัวข้าพระศรีอารย์
ได้ฟัง
คำสอน ใจอุ่นอ่อน
สังเวช
ญาณาน
รู้ถึงเมือง
แก้ว ข้าแคล้วมาร
จากชาติ
สังขาร
จาก
โลกี
แม้เกิด
ชาติใด
ถ้ายัง
เวียนว่ายอยู่ในโลกนี้
ขอให้คง
อำไพทั่วกายอินทรีย์
มีทา
ทาสีเป็นบริวาร ทรัพย์สินเนืองนอง พี่น้องลูกหลาน อย่าดื้ออย่าด้าน
เป็นการตัดสิน
ว่าง่ายสอนง่าย ล้วนแต่ทำดี
ผลบุญ
ข้านี้
ช่วยดล
บันดาล
สำเร็จ
ทุกอย่างอย่าเนิ่นนาน
สมดัง
คำอธิษฐานจริงแท้แน่เทอญ สาธุ
ท่านประหยัดยะถาโยม